พึ่งพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้แน่วแน่ อย่าให้ใจฟุ้งซ่านไปทางอื่น เวลานี้เรามาประชุมพร้อมเพรียงกัน เพื่อจะมาฝึกจิตใจนี่แหละให้สงบพูดกันอย่างง่ายๆ เพราะใจมันไม่สงบมาตั้งนมนานหลายชาติหลายภพแล้ว เพราะใจไม่สงบนี่แหละ มันถึงได้ดิ้นรนไป ทำดีบ้างทำชั่วบ้าง เจอดีก็ทำดีไปเจอชั่วก็ทำชั่วไป คนใจไม่สงบแล้วมันจะตั้งมั่นอยู่ในความดีอย่างเดียวไม่ได้เลย นั่นนะพอใจแปรไปทางชั่ว มันก็ใช้กายใช้วาจาทำชั่วพูดชั่วไป เพราะกายวาจาก็มีใจเป็นผู้บัญชาการ ดังนั้นนะเราจึงต้องมาฝึกจิตใจนี้ให้มันสงบให้มันตั้งมั่น อยู่ในกุศลคุณงามความดี อันใจจะสงบหรือตั้งมั่นได้มันก็ต้องมีบุญมีคุณอยู่ในใจ ถ้ามีอย่างอื่นอยู่ในใจสงบไม่ได้เลยจิตนี้นะให้พากันเข้าใจ พระพุทธเจ้ายังได้ทรงสอน ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจง เจริญกุศลธรรม เพื่อละอกุศลธรรมการเจริญกุศลธรรมนั้น เป็นสิ่งที่สามารถทำให้เกิดให้มีขึ้นได้ แล้วการละอกุศลธรรมก็ดี ก็เป็นสิ่งไม่เหลือวิสัย บุคคลสามารถละได้ ถ้าหากว่าบุคคลกระทำความดีไม่ได้ละความชั่วไม่ได้แล้วไซ พระองค์ก็ไม่แนะนำสั่งสอนสาวกทั้งหลาย นี่เป็นพระวาจาที่พระองค์เจ้าทรงตรัสเมื่อมาแปลเป็นภาษาไทย ก็ได้ความอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นน่ะ ปัญหามันจึงมีอยู่ว่าการที่บุคคล จะละความชั่วได้นั้นนะ มันก็ต้อง เห็นโทษแห่งความชั่วนั้นก่อน ต้องรู้จักตัวความชั่วก่อน เมื่อรู้จักตัวมันแล้ว ก็พิจารณาให้เห็นโทษของมัน เมื่อเห็นโทษของมัน เต็มที่แล้วนั่นน่ะมันถึงละมันได้นี่นะมันเป็นอย่างนั้น ไอ้พูดถึงความชั่วนะ ตั้งแต่อย่างหยาบจนถึงอย่างละเอียดนั่นแหละ ดังนั้นการที่บุคคลจะมารู้จักความชั่ว อย่างจริงจังนี่มันก็รู้ได้ด้วยสมาธิปัญญานี้เองนะ เมื่ออบรมใจให้สงบเป็นสมาธิแล้ว ปัญญาเกิดขึ้น แล้วมันจึงมองเห็นได้เลย ความชั่วคืออย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น มันมองเห็นได้ มันเป็นอย่างนั้น แล้วก็มองเห็นตลอดถึงโทษแห่งความชั่วเหล่านั้น เมื่อเห็นโทษของความชั่วเหล่านั้นจริงจังแล้ว ใครเราจะไปยึดถือเอาความชั่วนั้นไว้ มันก็ต้องคลายทิ้งไปให้หมดแหละ เหมือนอย่างอาหารนี่นะ เมื่อรู้ว่ามันมีพิษ ต่อร่างกายแล้วอย่างนี้แม่เคี้ยวอยู่ก็คายทิ้ง ถ้าได้รู้มันนะเว้นเสียแต่ไม่รู้ว่ามันมีพิษก็ต้องกลืนลงไป มันเป็นอย่างนั้น อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ย กุศลทั้งหลายนี่ มันก็มีพิษต่อจิตใจ เมื่อจิตของผู้ใดยึดถือเอามันไว้ มันก็เผาจิตผู้นั้นให้เดือดร้อน วุ่นวายไม่เป็นอันสงบระงับ ก็อย่างนี้แหละเราต้องพากันพิจารณา ทวนกระแสจิตเข้ามาภายในนี่เสมอเสมอ อันนี้คำว่าภาวนานะ ก็หมายความว่าเราตามรักษาจิตดวงนี้เองเรียกว่าภาวนาพูดกันอย่างง่ายๆ อันบุคคลผู้ ไม่ได้บำเพ็ญฌานให้เกิดขึ้นนี่นะ แล้วจะไปภาวนาทำใจสงบนิ่งอยู่ตลอด หลายชั่วโมงหลายวันอะไรอย่างที่ท่านเข้าฌานมาหมู่นั้นมันทำไม่ได้ ให้เข้าใจ เมื่อตนไม่มีวาสนา ที่จะบำเพ็ญฌานให้เกิดขึ้นได้อย่างนั้น เราก็ทำใจให้สงบลงพอสมมาสมควร รู้ว่าใจของตนมันมั่นอยู่ในบุญในคุณแล้ว เราก็อาศัยใจที่ตั้งมั่นในบุญในคุณนั่นแหละเจริญปัญญาต่อไป เป็นอย่างนั้น อย่างว่าเมื่อเราจะคิดเรื่องอะไรอย่างนี้เราก็กำหนดจิตก่อนอย่างนี้นะ กำหนดจิตให้ตั้งมั่นลงไปแล้ววันนี้ ก็จึงค่อยพิจารณาเรื่องนั้นต่อไป นี่ การที่กำหนดใจให้ตั้งมั่นนะก็แสดงว่า ใจมีสมาธิแล้ว เราก็จึงค่อยดำริตรีตองเหตุผล เรื่องนั้นๆต่อไป มันก็เห็นแจ้งได้ เพราะใจมันไม่ว่าวุ่นไปในเรื่องอื่น ใจมันตั้ง อยู่อย่างนั้น แล้วก็จดจ้อง ที่จะรู้เรื่องนั้นโดยเฉพาะเลย อย่างนี้ เมื่อใจมันดิ่งไปในเรื่องนั้นโดยเฉพาะมันก็ต้องเห็นแจ้งแน่นอนทีเดียว เหมือนอย่างเรามองวัตถุสิ่งของด้วยสายตาอย่างนี้นะ เมื่อเราจ้องไปสู่วัตถุสิ่งนั้นน่ะโดยเฉพาะเลยไม่ กรอกสายตาไปในที่อื่นๆนะ มันก็ย่อมเห็นวัตถุอันนั้นได้ชัดเจนเลย มันเป็นอย่างนั้นอันนี้ก็เหมือนกันแหละ เมื่อเราจะพิจารณาถึงเรื่องบาปกรรมอันชั่วร้ายอย่างนี้นะ เราก็จ้องไปแต่เรื่องบาปมัน เรื่องบาปมันก็ปรากฏขึ้นในใจ ให้เห็นแจ้งไปได้เลย ถ้าเราจะพิจารณาเรื่องบุญอย่างนี้ต้องการอยากรู้เรื่องบุญเนี่ยบุญเป็นยังไงอ่ะ เราอธิษฐานในใจลงไปนี้แล้วก็จ้อง ใจตั้งมั่นลงไปอย่างนี้ เพ่งใจตัวเองนั่นแหละให้ตั้งดิ่งลงมา สักหน่อยมันก็ปรากฏขึ้นมาเลยนะมันก็รู้ มันก็รู้เรื่องบุญขึ้นมาได้ อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นพึงพากันเข้าใจหลักวิชาเหล่านี้ไว้ ถ้าใจไม่สงบแล้วอย่าเพิ่งไปพิจารณาอะไรก่อน อันนี้ ต้องทำใจให้สงบซะก่อนให้ตั้งมั่นลงไปก่อน นั่นแหละอย่างที่ ทุกคนก็เคยจะได้ทำมานะ เมื่อมีเรื่องอะไร มาถึงเข้าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญนะ เราก็กำหนดจิตลงไปชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็พิจารณาเรื่องนั้นเลย มันก็รู้ก็เข้าใจเรื่องนั้นได้ โดยแจ่มแจ้ง ถ้ามันเหลือวิสัยไม่สามารถจะรู้ได้ อย่างนี้เราก็มาปรึกษาหารือกัน ต่างก็ช่วยกันคิดช่วยกันวินิจฉัย พี่รู้สองน้องรู้หนึ่ง บางที ผู้น้อยอาจรู้ปัญหาเรื่องนั้นได้ก่อนผู้ใหญ่ก็ได้ มันไม่แน่ เนี่ยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรง สั่งสอนให้มันประชุมกันเนืองนิด ก็เพราะว่าลำพังแต่ตัวคนเดียวนั่นน่ะ ไม่สามารถที่จะ มีปัญญารู้รอบคอบทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพราะไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระสาวกธรรมดา อย่างนี้เราจะให้มันรู้รอบอะไรต่ออะไรทุกสิ่งด้วยตนเองทั้งหมดมันไม่ได้ พระพุทธเจ้าทรงรู้ดีเรื่องอย่างนี้นะ เหตุฉะนั้นพระองค์เจ้าจึงได้ ทรงแนะนำสั่งสอนให้สงฆ์ทั้งหลายสมัครสมาน สามัคคีกันหมั่นประชุมกันเนืองเนือง เมื่อมีเรื่องอะไรก็พูดกันในที่ประชุมนั้น ปรึกษาหารือกันออกความคิดความเห็นกัน มันก็เห็นรู้ทางไปได้แบบนี้นะ ผู้ที่ ยังไม่เคยรู้มาเลยเรื่องอย่างนั้นนะ แต่เมื่อมีผู้อื่น แสดงออกมาเนี่ยมันก็รู้ได้นี่ก็เรียกว่ารู้ตามกันไป ก็ถ่ายทอด ความรู้ให้ซึ่งกันและกันไป นี่เป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสไว้ว่า สุขาสังคัสสะสามัคคี สามัคคานังตโปสุโข ความสามัคคีพร้อมเพรียงกันของคนหมู่มาก ในการ ภาคเพียรพยายามละชั่วทำดี เช่นนี้จะนำมาซึ่งความสุขดังนี้ คำว่าตปะ ธรรมนั่นน่ะก็หมายถึงความเพียรนั่นเองแหละ แต่ว่าเราไม่ได้เพียรคนเดียวเราชักชวนกันทำความเพียร อย่างเช่นเรา มาบวชเรียนอยู่ในพุทธศาสนานี่นะ หลายผู้หลายคน ทั้ง ที่เป็น พระภิกษุสามเณรทั้งเป็นแม่ชี แม่ดำอะไรก็ตามเลย หมู่นี้ ก็ร่วนเรียกว่าเรามา ร่วมสามัคคีธรรมกัน มาร่วมกันปฏิบัติธรรมวันนี้นะ เมื่อศึกษาหรือสดับตรับฟัง รู้ข้อปฏิบัติ ได้แล้วจำแนวทางได้แล้วต่างคนต่างก็ลงมือปฏิบัติ ไป เพื่อให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รักษาศีลอย่างนี้ ก็พร้อมกันรักษาจริงๆไม่ล่วง ใครมีหน้าที่รักษาศีลประเภทใด ก็พยายามรักษาศีลประเภทนั้นให้บริสุทธิ์ ให้ได้ ไม่ล่วง นี่ท่านเรียกว่าศีลสามัญญตา เป็นผู้มีศีลเสมอกัน นี่พูดถึงความสามัคคีนะ เมื่อรักษาศีลก็พร้อมกันรักษา ไหว้พระภาวนาก็พร้อมกันไหว้พระภาวนาไม่เกียจคร้าน บางคนก็อาจจะมี เมื่อเพื่อนพานั่งอยู่ในที่ ศาลาการประเรียนอันเป็นที่ชุมนุมอย่างนี้แล้ว เมื่อไปสู่ที่อยู่ของตนแล้วไม่แล้วไม่ทำแล้ว มีแต่เล่นหรือมีแต่นอนอย่างเดียวอย่างนี้ก็อาจจะมีนะ นั่นแหละ นั่นเป็นความประมาท การที่เรานั่งสมาธิอยู่ศาลาการประเรียนนี้ ก็เพื่อฝึกผู้ที่ยังไม่ชำนิชำนาญ ให้ได้ชำนิชำนาญไปตามกัน นั่นแหละ ผู้ที่ชำนิชำนาญมาแล้ว ก็ทำให้ผู้ที่ยังไม่ชำนาญนั้นเห็นเป็นตัวอย่าง นั่นนะอดทน ทำกายให้สงบทำใจให้นิ่ง อย่างนี้นะ เมื่อผู้มาใหม่มันก็ค่อยฝึกไปตามๆกันไปมันก็ค่อยเป็นไป ความเฉลียวฉลาดมันก็ค่อยมีไป เป็นอย่างนี้การที่เราสามัคคีกันนะ บางคนคิดว่า ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปประชุมกัน ทำความเพียรอย่างนั้น ก็ต่างคนต่างรู้ข้อปฏิบัติแล้ว ทำเอาของใครของเรา มันจะไม่ดีกว่าหรือ บางคนก็อาจจะคิดเห็นไปอย่างนั้น อันนั้นก็ถูก พอเมื่อเลิกจากประชุมกันแล้วนี่มันก็ต่างคนต่างทำนั่นแหละ เมื่อเวลาเราประชุมกันอยู่เราก็ทำพร้อมกัน หมายความว่าอย่างนั้น เราแสดงความพร้อมเพรียงสามัคคีกัน ไม่อย่างนั้นแล้วมันก็จะไม่ปรองดองกันได้ เมื่อต่างคนต่างอยู่อย่างนี้นะต่างคนต่างทำ บางทีก็เลยเกิดความคิดเห็นผิดแผกแตกต่างกันไป เมื่อความเห็นมันไม่ตรงกันแล้วมันก็ทะเลาะกันแหละคนเรานะมันเป็นอย่างนั้น ไม่ทะเลาะกันก็ ทำความดีร่วมกันไปไม่ได้ ก็แตกสามัคคีกัน ความแตกสามัคคีกันอย่างนี้ไม่เป็นมงคลเลย นี่ขอให้พากันเข้าใจ ต้องพยายามประสานสามัคคีกันไว้ ให้ได้